สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้ว มาเด้อกินข้าวพี่น้อง วันนี้ก็ กินข้าว กับแกงหน่อไม้พี่น้องนี่ มีแกงหน่อไม้แซ่บๆนำเด้อ แล้วก็ได้ มกอันน่ะเมียเฮ็ดมกอันนี้ไว้ให้พี่น้องมกอันน่ะ อีหยังเกาะ พื้นท้องปลากดใส่หั่นวุ้นเส้นนะพี่น้องนี่แซ่บแซ่บเลยนี่เด้ เอ้พื้นท้องปลากดเด้อนี่เด้อ เห็นบ่ นี่เห็นบ่พื้นท้องปลากดพี่น้องใส่วุ้นเส้นอืม แซ่บๆเลย ให้เบิ่งจ้าๆเลยพี่น้องโอ้ย เนี่ย พื้นท้องปลากดนี่ มกพื้นท้องปลากดใส่วุ้นเส้นพี่น้อง นี่แซ่บๆพี่น้อง นี่ แล้วก็มีแจว เมีย เมียตำแจวไว้ให้ กับข้าวเจ้าพี่น้องอืม มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อ สบายดีพี่น้อง มาได้กินกินข้าวน้ำกันพี่น้องมี มกกันนะพื้นท้องปลากดใส่วุ้นเส้นพี่น้องแล้วก็มีมีแกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้ใส่ไข่นกกระทาแซ่บๆน้ำนี่ กินข้าวผู้เดียวพี่น้องมาเด้อ ข้าวน้ำกัน อันนี้ก็แม่น มกพื้นมกพื้นท้องปลากดพี่น้อง ใส่อันนาวุ้นเส้นแซ่บๆเลยพี่น้องนี่ มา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  โอ้ แจ่ว แจ่วพริกพี่น้อง แซ่บตัวนี้นะ อืม มาเด้อมาเด้อ ลงมือละกำลังลงพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อนเถาะคุณเห็นไหมนี่ โอ้ย ของแซ่บเลยของแซ่บของแซ่บ หิวข้าวแล้ว จักโมงล่ะ อืม แซ่บๆพี่น้อง แจ่วครับ แจ่ว อืม แกงหน่อไม้ ครับกินเพื่อแล้วเด้อ โอ้พี่น้อง <coughs> มีอันน่ะ เรื่องอันหนึ่งที่เราสู่ฟัง ก็ได้ ได้พบกับหมู่เก่า จากกัน โอ้ดนพี่น้องแต่ปี ปีแปดเจ็ด แปดเจ็ดมาหาปีนี้ก็ บ่ฮู้จักปีละสามสิบกว่าปีเนาะ แปดเจ็ด สามสิบสี่ปีสามสิบห้าปีพี่น้อง สามสิบห้าปี เจอหมู่เก่า จากกันโดน บ่ได้เจอกันแบบเป็นๆเด้พี่น้องโทรหากัน มี โทรไปหาเอื้อย อยู่นะรัฐไอโอวา นี่ เคยถามเอื้อยเนาะเอ้ย เจ้าเห็นหมู่เก่าข้อยบ่ว่าซั่นชื่อบุญธรรม แก้วมณี อืม พอดีเคยว่าไม่มี Facebook อยู่ได้หัวไปอีก ไม่ ขอแด่ว่ะ แท็กไปหา แอดดิ้งเอาเด้อว่ะ เพิ่นเน่ะบ่แอดเอาแล้ว เออหมู่น่ะ พุ่นละ แล้วเพิ่นส่งรูปไปฮับเอาได้แม่ผางได้หั่นว่าซั่น ไผว่าผางว่าซั่นลืม นี่ ส่งรูปไปเออเอื้อยส่งรูป ไปให้เพิ่นให้แอดเอา เพิ่นน่ะว่ารูปไผว่าจื่อบ่ได้บาดนี้ว่าซั่น ตอนจบ แท็กมา จื่อได้แล้วว่าซั่นอืม พอดีก็เลยทดสอบเพิ่น ว่าเฮ้ย คันโตน่ะเป็นหมู่เฮาแท้หมู่เก่าเฮาตอนยังน้อยนะ จากกันอยู่ไส ปีหยังว่าซั่นจื่อได้บอกว่า พอดี หมอเขาเลยตอบว่า เทื่อสุดท้ายจากกันที่เห็นกันและจากกันจนฮอดมื้อนี้ หมอตอบว่า โตย่างลงรถสองแถว อยู่ บ้านผาตั้งตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายแต่มื้อนั้น เฮาเอิ้นโตว่าซั่น ว่าไปนำกันเมื่อปักสมอำเภอท่าเมื่ออำเภอสังเมื่ออันน่ะท่าลี่หรือว่าเมื่อปักสมล่ะ มันส่วนอืม ข่อยระบบเมื่อน้ำมันบ่ไป ตัวที่ไปท่าลี่ก็ไปท่าวะ เอาสิลงนี่ดอกว่าซั่นลงหน้าโรงเรียนว่ะมันก็บอกมันบอกว่าตัวลงหน้าโรงเรียนบ้านผาตั้งตำบลผาตั้งดอกว่ะว่าซั่น จนฮอดมื้อนี้พี่น้องมันก็เลยตอบถูกอืม เลยบอกมาเนาะแม่นละจากกันแต่มื้อนั้นสามสิบสี่ สามสิบห้าปีพี่น้อง ซอกหา ซอกหามาดน หมู่คนนี้ เล่นน้ำกันมาตั้งแต่น้อย หากันมาเจอพี่น้องอยู่ในล้มกันเนี่ย อืมกับเฟซไทม์ ล้มกัน ไปเจออยู่ใส่พี่น้องฮู้ว่า จ้ากัน อยู่หนองคาย ไปเจอหมออยู่เมืองลาวตอนนี้หันไปเอาเมียอยู่ประเทศลาว โอ้ยว่ะอืม ก็ดีใจนะหมอ ไปได้เมียคนลาวอยู่ฝั่งนั้นอืม ทางเมืองลาวพุ่นละ ไปได้เมืองไทยเมืองลาวไปยามหมออยู่ โอเคเด้อพี่น้องเด้ออืม พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ คันน่ะผู้ใดโลกสวยโลกงามละผ่านไปเด้อ เพราะว่าช่องนี้ บ่แม่นคนโลกสวยโลกงามปานใดหั้นนะเออ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่า สบายดี โอเคเนาะ